วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมเราเลือก CPN มานะ มันไม่น่าจะมีนะ CPN แบบว่าเมษาพฤษภาดีแล้ว <laughs> มิถุนาแผ่วเพราะลดค่าเช่าไม่มีใช่ไหมครับพี่ปุ๋ย
ไม่มา ใช่
ก็ไม่มีนะอย่างที่ต่ายบอกค่ะว่ารายได้จะเป็น fix เป็นค่าเช่าและอย่างหนึ่งคือค่าไฟเนี่ยค่าไฟเราก็ลดลงตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วเพราะฉะนั้นค่าส่วนกลางที่ทางห้างอาจจะลดให้ร้านค้าเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วก็จะกลับสู่ระดับปกติถ้ามาดู traffic นะคะคนที่เดินคือเวลาคนเดินน้อย traffic น้อยเนี่ยทางตัวห้างเองก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายทำการตลาดโปรโมชั่นเพื่อช่วยร้านค้าแต่ว่าพอมาดูคนที่เดินห้างตามห้างต่างๆเนี่ยตั้งแต่เดือนไตรมาส 1กับไตรมาส 2ไม่ได้มีความต่างกันนะคือคนเดินห้างเนี่ยตกประมาณสักเขาเรียก traffic 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะห้างไหนที่แน่นเนี่ยอย่างแถวบ้านพี่กรดบ้านพี่ต่ายเนี่ยไม่กะใช่ไหมคะอันนี้ก็แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไงละอยากให้ดูชาร์ตเนี้ยค่ะอันนี้เป็นสไลด์ที่ให้ดู
จ้ะ
Ecosystem ของ Central ทั้งกลุ่มเลยแล้วกันนะคะCPN เนี่ยจะอยู่ซีกซ้ายแต่กำลังจะบอกว่า มีทั้ง Central Retail ทั้งตัวโรงแรม Centara แล้วก็ CPN เนี่ยทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับตัว C Consumption แล้วก็ตัว Tourism นะคะซึ่งเป็น แทบจะบอกว่าเป็น2เครื่องยนต์เดียวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจมาตลอดแล้วพอมองไปข้างหน้าเนี่ย Tourism ยังไงก็ต้องอยู่กับในไทยแลนด์อยู่แล้วนะคะในขณะที่เรื่องของการบริโภคการ consumption เนี่ยก็ไปได้เรื่อยๆอันนี้มาดูขยายชาร์ตที่เป็น Ecosystem ของ CPN เนี่ยในสไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าและ Ecosystem ของ CPN เขาทำอะไรบ้างในส่วนของ Retail เนี่ยเขามีตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าไอ้กลมๆด้านล่างสุดนะคะ Evolution Ecosystem เนี่ยมีทั้งห้างสรรพสินค้ามีทั้งส่วนที่เป็นร้านอาหารคือ Eat ตรงนั้นในส่วนที่เขียนว่า Life Life นี่ก็คือพวกคอนโดต่างๆแล้วก็มีตั้งแต่คอนโดพอยุคไหนที่เป็นบ้านเขาก็สร้างแบรนด์บ้านขึ้นมาแนวราบเนี่ยชื่อนิรตินะคะในส่วนของ Work ฝั่งขวามือเนี่ย Work เขาก็มี Central World นะคะที่เป็นออฟฟิศให้เช่าแล้วไปในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวก็จะมีอีกนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็น Stay Stay ก็คือโรงแรมซึ่งโรงแรมของเขาเนี่ยจะคนละแบรนด์แล้วก็คนละ target group จากของเซ็นทราก็แยกจากกันอย่างเด็ดขาดนะจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น ecosystem ที่ทาง CPN พยายามสร้างอยู่นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยพอหลังตั้งแต่มีโควิดเป็นต้นมาเขาก็เดินหน้ากลับมาเป็นปกติคือเรียกว่า คือเดินหน้ามาเรื่อยๆขยายสาขาขยายห้างขยาย property residential property แล้วก็ขยายตัวโรงแรมนะคะถ้าจะบอกว่าในกรุงเทพปริมณฑลเต็มแล้วก็ขยายออกไปต่างจังหวัดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมีโควิดเข้ามามันทำให้เกิดการชะงักชั่วคราวเท่านั้นเองแต่หลังจากนี้ก็คือกลับมา on track อะกลับมาอยู่ในที่จุดที่เขาขยายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็โปรเจกต์ถ้าไปดู pipeline ข้างหน้าเนี่ย ในปีนี้ตอนเดือนมีนาคมนะคะเปิดมาเช่ทองหล่อไปแล้วก็อาจจะไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ pipeline ที่กำลังจะไปนะคะในแบรนด์ต่างๆถ้าในสไลด์ถัดไปเนี่ยในเดือนมีนาคมของปีนี้เปิดมาเช่ทองหล่อไปแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเดือนตุลานะคะที่จะมีตัวเซ็นทรัลเวสต์วิวอาจจะเป็นตุลาพฤศจิกานะคะและหลังจากนั้นในปีหน้าเนี่ยค่ะในปีหน้าไตรมาสแรกก็จะเป็นที่นครสวรรค์ละนะคะแล้วก็เป็นที่ อะไรนะนครปฐมด้วยนะคะอันนี้
ปฐม
นครปฐม
ค่ะใช่ก็แล้วก็คือเขาเคยประกาศแผนอยู่แล้วว่าจากนี้5ปีเป็นต้นไปCAPEX เม็ดเงินลงทุนแสนกว่าล้านจะไปเปิดในที่จังหวัดไหนๆบ้างแล้วก็ไปในจังหวัดนี่มันก็จะไม่เหมือนกับไปเปิดเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วแต่ไปในธีมของเกตเวย์ของเมืองนั้นๆไปจับการเจริญในเมืองนั้นๆแล้วก็ในจังหวัดโดยรอบสำหรับกำไรในไตรมาส2อะค่ะไตรมาส1เนี่ยอย่าไปดูบรรทัดสุดท้ายนะมันมีรายการพิเศษมานิดนึงถ้าเป็นรายการปกติเนี่ยกำไรในไตรมาส1ตก 2,900 กว่าๆไตรมาส2คิดว่าสัก 3,000 นะคะถ้าเทียบกันเยอะQ on Q อาจจะไม่ได้โตเยอะแต่ year on year เนี่ยจะโตเยอะมากๆมากๆเลยนะคะส่วนปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคิดว่ากำไรน่าจะโตได้ 18% นะคะเป็นหมื่นกว่าล้านคือเรียกว่าปีที่แล้วยังมีแบบปิดๆเปิดๆประเทศยังไม่ได้เต็มที่ยังมีเรื่องของค่าไฟยังมีเรื่องของการ discount ค่าเช่าที่ช่วยร้านค้าปีนี้เป็นปีปกติละที่ไม่ได้มีส่วนลดส่วนลดยังมีอยู่แต่ว่าเป็นส่วนลดแบบสักประมาณ 4% อันนี้ก็ถือว่าปกติพอถามว่าปีหน้าโตยังไงก็คือโตจากการขยายทุก property ใน ecosystem ที่เขาบอกทั้งออฟฟิศให้เช่าเดี๋ยวดุสิตธานีก็จะมาก็จะเปิดทั้งในส่วนของมีออฟฟิศให้เช่ามีโรงแรมมี com mall community mall ด้วยนะคะก็จะเป็นในส่วนของขยายจากนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ทั้งปี 13,000 ล้านนะฮะสำหรับกำไรของ CPN ก็ตกไตรมาสละกลมๆก็สัก 3,000 กว่าล้าน
อืม
นะครับ
ใช่
แล้วก็เรื่องของ CPN REIT เนี่ยอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีฟื้นขึ้นมาแต่เราคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะต้องกลับไปที่บริเวณก่อนที่เขาจะลงมาได้นะเพราะว่า
ใช่
Market Cap ที่หายไปเนี่ยแทบจะเกินมูลค่า CPN REIT ที่ถืออยู่ไปแบบเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าค่อนข้างมีโอกาสที่จะเห็นการเห็นโอกาสฟื้นตัวแล้วก็ในแง่ของกำไรก็
อื ม ค่ะ
support นะครับในแง่ของตัวราคาเองในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาที่ตลาดแบบมีจังหวะผันผวนลงเนี่ย CPN ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะประมาณสักแถวๆ 65-66 บาทได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งสำหรับตัว CPN นะครับเป้า 82 บาทครับผม
ค่ะ